ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่าสู่เพื่อนและพี่น้องกันครับว่าเช้านี้วันที่ 25 พฤษภาคม 2568 มีชาวศรัทธาศาสนิกชนนำกัณฑ์หัววัดต่างๆ ในอำเภอเสริมงามมาร่วมทำบุญกับวัดโคกขวางของอำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปางกัน จำนวน 40 หัววัด พอนำกัณฑ์มาถึงวัดแล้วก็จะนำกัณฑ์ลงจากรถมาวางไว้หน้าพระธาตุพระวิหารนะครับ จากนั้นก็พากันมานั่งในปะรำพิธีของชาวบ้านที่จัดเตรียมไว้นะครับ ทางคณะกรรมการวัดก็จะจัดเก็บซองมาถวายให้พระคุณเจ้า เจ้าอาวาสนะครับ จากนั้นศรัทธาก็จะมาใส่ขันศีล ใส่ดอกไม้ นำดอกไม้มาใส่ที่พานนะครับ หน้าปะรำพิธีนะครับ ศรัทธาก็จะทยอยกันมาใส่ดอกไม้บนพานที่จัดไว้ จากนั้นโฆษกก็จะประกาศรายชื่อผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมบริจาคจตุปัจจัยนะครับ มีการจัดเรียงเครื่องไทยทาน
มีลุงไสวมาจากด้วยคนละวัด 100 บาทนะครับ หอมนะครับ อนุโมทนานะครับ มหาโตยนะครับ พ่อไสวมาจากด้วยคนละวัดนะครับ อนุโมทนานะครับ
เรียงปัจจัย อุปกรณ์ต่างๆ ที่จัดเตรียมไว้วัดนะครับ ศรัทธานะครับ จะมาร่วมกันมากมายเลยนะครับ
ครับ จะได้ก็ขอบคุณนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ก็มีครอบครัวนะครับ ของแม่สุข วงศ์เทพนะครับ เปิ้นอุทิศส่วนบุญกุศลอันนี้ไปหาญาติเปิ้นบอกของแม่ลา สมวงศ์ ซึ่งล่วงลับไปแล้วนะครับ ในก๋านตานซุ้มประตู๋ในวันนี้นะ เปิ้นได้บริจาคนะครับ ในก๋านสร้างซุ้มประตู๋ตวยนะครับ แต่วันนี้เปิ้นก็ได้บริจาคนะครับ เพื่อจะเป๋นยอดตานอุทิศส่วนบุญกุศลของยังผู้ล่วงลับดับขันธ์นะครับ สองท่าน จะได้ก็ขอบคุณนะครับ
สายๆ ของวันนี้นะครับ ก็จะมีสายญาติโยมผู้มีจิตศรัทธานะครับ ทยอยกันมาเต็มวัดเลยครับ
ปี้น้องมากั๋นนัก ปี้น้องมากั๋นหลายนะครับ ตึงหญิงตึงจาย เป๋นแถวเป๋นถ้อยนะครับ เจิญได้แน่ครับ ตึงป้อหนานและก็ตึงป้อน้อยนะครับ
บางส่วนก็นั่งรอทำพิธีทางศาสนานะครับ มุมนี้ก็เป็นที่จัดใส่บาตรวันเกิดนะครับ บรรดาแม่บ้านช่างฟ้อนก็มารอนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นที่ใส่บาตรนะครับ เตรียมตะกร้าไว้เรียงรายเลยนะครับ นี่ก็เป็นจุดโต๊ะที่วางสังเค็ด วางปัจจัยของชาวบ้านที่นำมาร่วมบริจาคนะครับ อีกมุมหนึ่งก็จะนั่งรอกันนะครับ รอทำพิธีทางศาสนานะครับ จะมีผึ้งอยู่หน้าพระวิหารนะครับ วัดนี้เป็นวัดร่มเย็นนะครับ มีผึ้งตั้งสี่รังนะครับ อยู่รายรอบบริเวณวัดนะครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่จัดทำโรงทานนะครับ เพื่อต้อนรับแขกที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นประตู ซุ้มประตูสแตนเลสนะครับ มีผู้บริจาคให้คุณจันทร์ คุณบอย อินสุขนะครับ นี่ก็เป็นเวทีที่จะมาร้องเพลงเต้นรำย้อนยุคนะครับ อีกมุมหนึ่งนี่ก็จะเป็นการจัดเตรียมโรงทานไว้บริการผู้มาร่วมทำบุญนะครับ มีขนมจีน น้ำส้ม น้ำอัดลมนะครับ
ครับ
รอบพระธาตุนะครับ
เอาน้อยนะครับ อาจารย์เหรียญกุศลนะครับ อันนี้นะ 100 บาท ครอบครัวของแม่เลี้ยงสุขนะครับ เกิดน้อย สันติสุข 200 บาทนะครับ อนุโมทนาด้วยแม่เลี้ยงสุข
นะครับ ขอบคุณมากนะครับ รอบพระธาตุนะครับ มารวมกันอย่างมากมายนะครับ รอบนะครับ มีหัววัดต่างๆ นะครับ และชาวบ้านนะครับ หัววัดที่นิมนต์มาก็ 40 หัววัดนะครับ และชาวบ้านอีกหลายหมู่บ้านในอำเภอเสริมงามนะครับ มาร่วมกันอย่างมากมายเลยนะครับ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอเสริมงาม ครบ 3 รอบแล้ว พวกเขาก็จะมาเปิดนะครับ วางไว้ในวัด วาง
ครับ ครับ ใจเย็นครับ เดี๋ยวครับ
ต่อไปนะครับ
เอาแก้วสมหวังแม่ขึ้นนะครับ
มาหลายหมู่บ้านหลายตำบลในอำเภอเสริมงามนะครับ อันนี้ก็เป็นที่จัดวางสังเค็ดนะครับ มากมายล้นศาลาตรงนี้เลย แล้วก็จะมีอีกข้างๆ ศาลาอีกที่หนึ่งนะครับ ข้างประตูด้านหน้านะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งของญาติโยมที่มารอทำพิธีนะครับ พิธีเริ่มขึ้น ตอนนี้ใกล้จะเริ่มขึ้นนะครับ พระก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน นั่งบนอาสนะนะครับ รอทำพิธีนะครับ มีแขกผู้มีเกียรตินะครับ มาร่วมงานมากมายนะครับ เป็นต้นว่า สจ. นิพนธ์ นนท์สมนะครับ กำนันสมบูรณ์ เกี้ยวจิโน กำนันตำบลทุ่งงามนะครับ คุณชัยยา ราชปะละ ว่าที่นายกเทศบาลตำบลเสริมงาม พร้อมคณะสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ มากมายหลายท่านนะครับ ตรงมุมนี้ก็จะเป็นกลุ่มแม่บ้านนะครับ ฟ้อนต้อนรับผู้มาร่วมทำบุญนะครับ ต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะครับ ตรงนี้ถ้ามีเพลงติดไปด้วยนะ ขออนุญาตระบบ AI และเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณมากนะครับ รอพิธีทำ
นะครับ ป้ายแดงนะครับ สจ. คนใหม่นะครับ สจ. เฉลิมพล นวลสม จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
นะครับ ประธานในพิธีนะครับ คือ สจ. เฉลิมพล นวลสมนะครับ สจ. อำเภอเสริมงามนะครับ
ครับ เชิญพี่น้องทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับ จากท่าน
พระรัตน
สจ. นะครับ เฉลิมพล นวลสมนะครับ ท่านได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ
จุดเทียนน้ำมนต์นะครับ ก็แต่ท่านกำนันสมบูรณ์นะครับ
จากนั้นนะครับ ก็เรียนเชิญ
พอดีนะครับ
เจ้าจิโน กำนันตำบลทุ่งงามนะครับ จุดเทียนส่องธรรมนะครับ เทียนส่องธรรม
ครับ ก็ขอกราบขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ท่าน สจ. เฉลิมพล นวลสมนะครับ สจ. เขตอำเภอเสริมงามเฮานะครับ แล้วก็ท่านกำนันสมบูรณ์นะครับ แก้วจิโนนะครับ กำนันตำบลทุ่งงามเฮานะครับ
ทำบุญใส่ศีล ทำศีลพร้อมกันนะครับ
จากจุดเทียนส่องธรรมแล้วนะครับ ศาสนาก็จะเริ่มขึ้นนะครับ
พุทธัง อภิปูชยามิ
Antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vinassantu.
Dosaṃ paccuppannaṃ dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no.
เจ้า ภิกขุตังหลายจึงขออาราธนาว่า ภันเต ว่าดังนี้ว่า ภันเต ภะคะวา
จงรับผ้าบังสุกุล จีวร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตา สุขิตา โหนตุ มุญจันตุ สัพพ
ก็จะพรมน้ำพุทธมนต์แก่ญาติโยมศาสนิกชนที่มาร่วมงานในวัดนะครับ ทั่วบริเวณเลย ทั่วจุด มีญาติโยมนั่งอยู่นะครับ
สัมปัตตินัง สะมิชฌันตุ โว อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเท
ชาวบ้านก็รับประพรมน้ำพุทธมนต์กันไปอย่างทั่วถึง ความอิ่มเอิบใจนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทั่วหน้าครับ รับอานิสงส์ไปทั่วๆกันเลยครับ
ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ จบลงไปนะครับ ในการทำพิธีตานซุ้มประตู๋ในวันนี้นะครับ ในนามของเจ้าภาพก็นำ
หาเส้นเครื่องเสียงครับ นะครับ
นี่เป็นเวทีแสดงดนตรีนะครับ ย้อนยุคในรำวงตรงนี้นะครับ เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ
เต็มที่เลยครับพี่
มาร่วมงานในวันนี้นะครับ